สวัสดีนะครับ วันนี้ผมมีตะกรุดนะครับ แล้วก็พระเครื่องหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับ ที่ราคาไม่เกิน ห้าร้อย บาทนะครับ ผมก็จะมาเปิดราคาให้กับพี่ๆทุกท่านได้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับ ในราคาไม่เกิน ห้าร้อย บาทนะครับ ว่าตอนนี้ผมมีรุ่นอะไรบ้างนะครับ มาชมกันที่รุ่นแรกนะครับ เป็นตะกรุดนะครับ ออกวัดกำแพงแสนเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ เป็นตะกรุดโทนนะครับ พร้อมใบปลิวเดิมจากวัดเลยนะครับ หลวงปู่แผ้วปวโร เมตตามหาอุดแคล้วคลาดปลอดภัย วัดกำแพงแสนนะครับ จังหวัดนครปฐมปี ห้าสิบ นะครับ เปิดราคาไว้ดอกละ สามร้อย บาทนะครับ ดอกละ สามร้อย บาท จัดส่งให้ฟรีนะครับนะอ่าต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตะกรุดลูกปืนนะครับ ออกในปีเดียวกันนะครับ วัดกำแพงแสนปี ห้าสิบ นะครับอ่ามาพร้อมกรอบเลยนะครับ เช่าหาไปแล้วนำไปใช้งานขึ้นคอได้เลยนะครับ ในราคา สามร้อย บาทเท่ากันกับตะกรุดโทนนะครับ นี่นะสามร้อยพร้อมส่งนะครับ เป็นตะกรุดลูกปืนนะครับ ด้านในก็จะเป็นรอยจานด้วยนะครับพี่ๆนะนี่นะครับอ่าสามร้อยบาทนะครับ พร้อมใช้เลยนะ แล้วก็ต่อไปนะครับ เป็นตะกรุดพระพายสะกดทับนะครับ ออกวัดหนองพงนกนะครับ ปี ห้าสิบ นะ หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับ เอาราคาเดิมนะครับ ดอกละ สองร้อย บาทนะครับ ดอกละ สองร้อย จัดส่งให้ฟรีนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ พระสมเด็จหลังพัดยศนะครับ หลวงปู่แผ้วปวโรนะ มีกล่องเดิมให้นะครับนะฉลองเลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับ ด้านข้างนะครับ ก็จะตอกเป็นหมึกตราวัดแบบนี้นะครับนะ สีแดงๆนะ นี่นะครับ ประกันแท้ให้ทุกรายการนะครับ พี่ๆนะ ไม่แท้ยินดีคืนเงินให้เต็มจำนวนนะครับ นี่ด้านหน้าเป็นองค์พระสมเด็จนะครับนี่ส่วนด้านหลังนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นพัดยศนะครับ แล้วก็เขียนว่าอายุ เก้าสิบเก้า ปีนะครับ ถือว่าเป็นพระสมเด็จรุ่นแรกนะครับ ของหลวงปู่แผ้วนะ ที่ทำยันส่วนคู่สองข้างนะครับ ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ ตอกโค้ดนะ เป็นปวโรนะครับ ปั๊มลงไปแบบนี้นะ หลวงปู่แผ้วปวโรออกวัดรางหมันนะครับ เมื่อปี หกห้า นะครับนะ พี่ๆนะ เปิดราคาไว้องค์ละ สี่ร้อย นะครับ องค์ละ สี่ร้อย บาทพร้อมจัดส่งนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับเป็นพระปิดตาเนื้อดีบุกนะครับ เลี่ยมใหม่ไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับมีจีวรให้นะครับด้านหลังนะพระปิดตาเนื้อดีบุกนะครับออกวัดกำแพงแสนปีสี่เก้านะครับสภาพสวยๆเลยเลี่ยมไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับเปิดราคาองค์ละห้าร้อยบาทนะครับพร้อมเลี่ยมนะห้าร้อยบาทนำไปใช้งานขึ้นคอสบายใจได้เลยนะครับพี่ๆนะ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญใบขี้เหล็กย้อนยุคนะครับจัดสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับเหรียญใบขี้เหล็กย้อนยุคนะนี่ เลี่ยมเก็บห่วงเดิมให้เรียบร้อยนะครับด้านบนเขียนว่าที่ระลึกนะครับตรงกลางเหรียญก็จะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่แผ้วนะครับ นี่นะ เป็นเนื้อทองแดงนะครับนะ เปิดราคาเอาราคาเดิมนะครับเลี่ยมใหม่ไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับพี่ๆท่านใดที่มีงบจำกัดนะครับหรือว่าต้องการประหยัดนะ องค์ละสามร้อยบาทนะครับนำไปขึ้นคอสบายใจได้เลยนะครับออกวัดกำแพงแสนปีห้าเจ็ดนะครับ เหรียญต่อไปนะครับเป็นเหรียญ เสมา มหามงคลนะครับแปดสิบเก้านะ วัดหนองพงนกนะครับนะนี่ออกวัดหนองพงนกด้านหลังก็จะเป็นยันเก้ายอดนะครับอันนี้ เป็นซีนเดิมจากวัดเลยนะครับพี่ๆนะ นี่ เป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับ พระอาจจะมีคราบบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับอยู่ในซีนเดิมไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับนะ อยู่ในซีนเดิมนะครับนี่ อ่า ถือว่าสภาพสวยน่ารักดี นะครับด้านหลังเป็นยันเก้ายอดนะครับแบบนี้ แล้วก็โค้ดวัดหนองพงนกนะครับเป็นโค้ดเป่าวโลแบบนี้นะครับนะ ยันเก้ายอดด้านล่างเขียนว่ามหามงคลแปดสิบเก้านะครับวัดหนองพงนก จังหวัดนครปฐม นะครับเปิดราคาไว้สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทพร้อมส่งนะครับนะจัดส่งให้ฟรีทุกรายการนะครับ เหรียญต่อไป นะครับเป็นเหรียญปลกโพมเหสวนนะครับวันนี้ผมได้มาเป็นเนื้อทองฝาบาท นะครับได้มาเป็นเนื้อทองฝาบาทนะด้านหลังนี่ยันเต็มไปหมดเลยนะครับพี่ๆนะ ด้านหน้านะครับเป็นรูปเหมือนหลวงปู่แผ้วนะครับเต็มองค์อยู่ในท่านั่งสมาธินะครับ นี่ อ่าสมเด็จ อ่าขออภัยนะครับ สมอ่าพระมเหสวนนะครับนะ ปลกโพมเหสวนหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับออกวัดหนองพงนกนะครับพิธีจักรพรรดิมหาตราธิราชร้อยแปดคณาจารย์ปลุกเสกนะครับนะ นี่ปีห้าศูนย์นะครับ เปิดราคานะเอาแบบจับต้องได้นะครับพี่ๆนะนำไปบูชาได้เลยนะครับในราคาองค์ละสองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับไม่บวกค่าส่งเพิ่มนะครับพี่ๆนะสองร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับด้านหลังยันเต็มไปหมดเลยนะครับแบบนี้นะผมก็อ่านไม่ออกด้วยนะครับพี่ๆนะว่าอ่านว่าอะไรบ้างนะครับนี่นะถือว่าดูเข้มขลังดีนะครับนี่องค์ละสองร้อยนะครับพร้อมจัดส่งนะครับสำหรับในวันนี้นะครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดขออภัยพี่ๆทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ